ครับเข้าสู่รายการนะครับมวลชนสัมพันธ์นะครับในช่วงที่2ของรายการนะครับนะช่วงนี้ยังข่าวการเมืองอยู่นิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวันที่ 28 มกราคมนะฮะสำนักคณะกรรมการนะฮะป้องกันการปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับอปช.นะครับโดยนายวิชามหากุล คณะกรรมการปปช.นะครับและก็โฆษกปปช.ด้วยนะฮะแถลงผลการประชุมของปปช.นะครับคณะกรรมการการปราบปรามการทุจริตเกี่ยวกับความคืบหน้านะครับในการตรวจสอบ นะครับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กลาโหม ในโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาล ว่าปปช.นะครับเตรียมแต่งตั้งคณะกรรมการไต่สวน เพื่อดำเนินคดีทางด้านอาญาตามมาตรา 157 นะกับนางสาวยิ่งลักษณ์จากนโยบายรับจำนำข้าวนะครับที่มีข้อสงสัยในการดำเนินการผิดพลาด มีความเสียหายอย่างใหญ่หลวงเกิดขึ้น โดยมีข้อสงสัยว่านายก ละเว้นและไม่ระงับหยุดยั้งโครงการที่เกิดจากความเสียหายอย่างชัดเจน ทั้งนี้ปปช.ได้เตือนถึง2ครั้งนะครับ นอกจากนี้นะครับนายวิชายังกล่าวว่า ยังมีเรื่องที่ประธานวุฒิสภานะครับส่งเรื่องมา ที่สสของพรรคประชาธิปัตย์จำนวน146 คน ร้องขอให้ถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ ในครั้งที่ยื่น ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าการดำเนินนโยบายโครงการรับจำนำข้าวของ นางสาวยิ่งลักษณ์และคณะรัฐมนตรีครม.ส่งผลให้เกิดการขาดทุนจากการส่งออกข้าวและการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G อันเป็นการขัดกฎหมายรัฐธรรมนูญ และกฎหมายอื่นปปช.จึงมีมติรวมทั้งสองเรื่องนะครับเพื่อไต่สวนในคราวเดียวกัน โดยปปช.ทั้งชุด จะ เป็นองค์คณะในการไต่สวนข้อเท็จจริงทั้งในเรื่องการถอดถอนและคดีอาญาไปพร้อมกัน โดยมี ตนและนายประสาท นะและคณะกรรมการปปช.ที่รับผิดชอบในการเร่งการทำสำนวน นะเขาบอกว่านะอันนี้สรุปง่ายๆก็หมายความว่าปปช.นะครับมี มติในการรับเรื่องโดยเฉพาะโครงการ นะฮะในการรับจำนำข้าวที่ พูดตรงๆก็คือขาดทุนนะฮะขาดทุน นะรัฐบาลบอกว่าขาดทุน 130,000 ล้าน 2 ปีก็ 260,000 ล้านนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าขาดทุนเยอะมากพอสมควรตัวเลขเป็นแสนล้านนี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะไม่ธรรมดา นะที่สำคัญที่สุดก็คือนายกรัฐมนตรีก็ไม่ยกเลิกโครงการนี้ ยังจะนำมาใช้อีกนะครับในปีถัดไป นะแต่ที่ปัญหาก็คือ เงินงบประมาณมันก็ร่อยหรอลงทุกขณะเพราะว่าขายข้าวไม่ได้นะฮะโดยเฉพาะรัฐต่อรัฐ นะอันนี้ก็ปปช.ก็สถานการณ์การเมือง มันล่อแหลมนะครับแล้วก็มันมีผล นะครับให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่นะฮะ อาจจะ ทำในสิ่งที่ผิดพลาดได้นะครับนโยบายของรัฐบาลนะที่เป็นนโยบาย ที่เป็นเรื่องของ ช่วยเหลือชาวนานี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะแต่ว่าถ้าใช้งบประมาณของแผ่นดินมากเกินไปนี่ นะครับนะประชาชนก็คงไม่เห็นด้วยนะครับเพราะฉะนั้น นโยบายอะไรที่ใช้เงินเยอะๆนะฮะนะเป็นปัญหาที่ชาวบ้านยังเคลือบแคลงสงสัยนะครับในการดำเนินนโยบายของรัฐอยู่ตลอดเวลานะครับนี่รัฐบาลต้องแก้ไข นะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับเขาบอกว่า กฎใหม่นะครับต้องมีใบวิชาชีพ สอบตั๋วครู <laughs> ต่อไปนะฮะคนจะเป็นครูนะฮะไม่ได้เป็นง่ายๆแล้วแหละนะครับเขาบอกว่าจะทำเหมือนหมอกับพยาบาลนี่ นะครับหรือแพทย์พยาบาลนี่ ก็หมายความว่าคนที่จบครูแล้วเนี่ยฮะจะต้องไปสอบใบประกอบวิชาชีพซะก่อน นะครับพอสอบได้แล้วนะฮะค่อย
นะครับ มัน
จะมาสอบบรรจุอีกทีหนึ่ง
เนี่ยมันอยู่ดีมันก็ดับไป
นะครับนะ
ก่อนหน้านี้มันจะมีไฟที่มันติดตั้งตรง
ไม่เหมือนทุกวันนี้ก็หมายความว่าทุกวันนี้สอบบรรจุก่อนแล้วค่อยไปสอบใบวิชาชีพ
โลโก้ ใช่ไหมครับ แล้วกล้องติดติดทุกตัวหมดเลย
ต่อไปในคนที่จบ
ก็คือตอนนั้นที่มันติดนี่คือมันติดทุกตัวแล้ว
นะจบทางด้านครูนี่ ถ้าไม่ไปสอบใบประกอบวิชาชีพเหมือนทนายความ
แต่เขาบอกว่ากล้องมันตัว อะไรนะครับ เห็นที่
ก็ไม่สามารถสอบบรรจุครูได้นะฮะมันมีหลายขั้นตอน
ไอ้ บอกว่ากล้องมันดับ
นะครับอันนี้ครุสภานะฮะเขาบอกว่ายกระดับมาตรฐานครูมากยิ่งขึ้น นะ ก็นะอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับนะอะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ โดยเฉพาะวิชาชีพครูนี่ครับถือว่าเป็นวิชาที่เป็นแม่พิมพ์นะฮะที่จะสอนคนอื่นเขาบอกว่าถ้าคนไม่มี ประสิทธิภาพในความเป็นครูเนี่ย นะมัน ก็คงเป็นครูไม่ได้นะครับนะแต่ก่อนวิทยาลัยครูมีเยอะมากเลยนะฮะวิทยาลัยครูที่โน่นที่นี่อะไร เป็นสถาบันราชภัฏ เดี๋ยวนี้วิทยาลัยครูครูอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะ จะเห็นว่าสถาบันราชภัฏหรือมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่สอนเรื่องครูอย่างเดียวนะฮะสอนทุกสาขาอาชีพนะครับเพราะว่า ครูอย่างเดียวนี้ตกงาน <laughs> ตกงานแน่นะครับทุกสาขาวิชาชีพก็สามารถที่จะไปประกอบวิชาชีพได้นะครับนะแต่ว่า เน้นว่าต่อไปครุสภานะครับนะคงจะออกเป็นกฎหมายมารับรองอีกทีหนึ่ง นะคงจะใช้ในปีการศึกษาหน้าหรือเปล่านะครับว่าต่อไปคนที่จบครูเดี๋ยวนี้คนจบครูนี่จบไม่ได้จบแค่4 ปีนะฮะต้องจบ5 ปี ฝึกสอน1 ปี <laughs> ลองคิดดูฝึกสอน1 ปีนะฮะมาฝึกสอนที่โรงเรียนนาฏประสิทธิ์เนี่ยมีหลายรุ่นนะมาจากศิลปากรบ้างมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนี่1 ปีเต็มๆนะฮะแสดงว่าเดี๋ยวนี้เรียนครูเหมือนกับเรียนหมอเลยนะเป็น5 ปีแล้วนะครับเป็น5 ปี นะ จะมีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหนก็อยู่ที่ตัวบุคคลนะครับที่เรียนนะครับ ฟังเพลงเพราะๆดีกว่านะครับ จากหนุ่มคลองใหม่หมู่3นะครับจากเท่าแก่ใหญ่เลยฮะร้านครัวอีสานสายกลางเนี่ย <laughs> 14 อีกครั้งนะครับมอบให้กับมิตรเพลงนะฮะเป็นลูกค้าของหนุ่มคลองใหม่หมู่3ด้วยจากพี่มนัสสวนฝรั่งนะครับพี่มนัสสบายดีนะ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะครับก็มอบให้กับมิตรรักเป็นประจำของพี่มนัสด้วยนะครับฟังแล้วขอให้มีความสุขนะครับเชิญรับฟังเพลงครับ